อ่ะก็สวัสดียามบ่ายแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็ ทำความสะอาดแล้วนะครับ แล้วก็มาทำ ที่ว่าจะอนุบาลลูกไก่ตรงนี้นะครับคืออนุบาลแยกนะครับ ตรงนี้ก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับวันนี้วันหน่อยเหมือนเดิมนะครับอันนี้เอา ซาเล้งลุงแสนมาว่าจะทำเป็นที่อนุบาลแยกต่างหากเพราะว่าลูกไก่เรา ฟักมานี่ไม่เหลือสักตัวเลยนะครับปล่อยไปกับแม่นี่ไม่มีเหลือสักตัวเลยนะครับ ก็ทำได้วันละนิดวันละหน่อยนะครับแต่วันนี้ต้องไปเอา ลูกไก่ที่อยู่ในเล้านะครับ ลูกไก่ที่อยู่ในเล้า เอาลงมานะครับเพราะว่า ลูกไก่ สงสัยจะหิวน้ำหิวอะไรแล้วนะครับประมาณ สามวันแล้วนะครับที่ฟักเอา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 นั่น ไล่กันอุตลุด อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แม่ตัวใหม่ตัวตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่หกแล้วมั้งนะครับเดี๋ยวไปดูครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่ะ แม่ไก่ก็ตากปีก ฝนจะตกหรือเปล่า <laughs> แม่ไก่ตากปีกอย่างนี้ดูท่าเหมือนฝนจะตก อ่ะ จะตกหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับเราไปดูกันนะครับ ส่วนอาหารก็เนี่ยครับมะเฟืองหวานนี่หล่นจนกินไม่ทันนะครับนี่ครับ บางครั้งก็เก็บไปฝากยายผุยบ้างยายผุยชอบกินนะมะเฟืองหวานนะครับ เป็นอาหารเป็ดไก่เราได้อย่างดีเลยนะครับเนี่ยกินจนเหลือ มันตกเยอะนะครับ อาหารเช้าแทบไม่ต้องให้เลย นะครับ ก็พอดีทำที่ใหม่ เนี่ย ตรงนี้กะว่าจะทำเป็นที่อ่า ให้ให้แม่ห่านกับลูกห่านอยู่แต่ว่าลูกไก่เนี่ยฟักออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ มาหรือยังก็ไม่รู้นะครับ ให้เขาฟักให้เขาออกไข่แบบธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ คราวก่อนนี่ ลูกเป็ดเราก็ตายไป ห้าตัวเพราะว่าติดธุระอยู่ เนี่ยแม่ห่านก็เนี่ยเดินเข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับ แต่วันนี้ต้องเอาลงแล้วนะครับเพราะว่า ลูกไก่น่าจะหิวน้ำหิวอะไรแล้วนะครับแต่ไข่ก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ แต่เดี๋ยวต้องเช็คไข่ด้วยนะครับ คือลูกไก่เราเนี่ยฟักออกมาไม่ไม่มีเหลือสักตัวเลยนะครับเพราะว่ามันมีพวก สัตว์ต่างๆอย่างพวกแมวพวก พังพรอะไรอย่างนี้ครับมันมากินนะครับ แต่หมารู้สึกว่าจะไม่เข้ามาแล้วนี่แม่ไก่ตัวใหม่ เนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ห้าตัวที่หก แม่บางตัวเนี่ยเหลือเหลือลูกแค่ตัวเดียวเนี่ยอย่างเงี้ย อ้าว ไม่เห็นจ้อย เหลือลูกตัวเดียวครับ อนุบาลไว้อย่างนี้ ส่วนพวกนี้เดี๋ยวกะว่าจะทำที่ตรงเมื่อกี้เสร็จ อ่านี่นี่นี่ ส่วนพวกนี้กะว่าจะให้แข็งแรงก่อนและให้แล้วก็จะเอาลูกไก่ไปอนุบาลใส่ไฟ ข้างหน้าบ้านตรงที่ทำเมื่อกี้ครับที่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 ทำยังไม่เสร็จนะครับ ส่วนวันนี้ แม่ไก่ ตัวนี้ ลูกก็เริ่มแข็งแรงแล้วก็เริ่มหิวอาหารแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวต้องเอาลูกไปนะครับ เนี่ย เพราะว่าไข่ที่เหลือก็จะมีไข่เสียไข่ อะไรชุดก่อนยังไม่ได้เช็คด้วยนะครับยังไม่ได้เอาออกนะครับคิดว่าน่าจะมีลูกไก่อยู่แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเอาไปใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ยเอาไปใส่ที่กะว่าจะอนุบาล กะว่าจะอนุบาล ลูกห่านตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องทยอยแม่ไก่กับลูกไก่ไปก่อนนะครับ ไข่ห่านมีอยู่เจ็ดฟองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาลูกไปด้วย เมื่อกี้เอาไปกี่ตัว <laughs> เนี่ยอนุบาลไว้กับแม่ไม่มีเหลือเลยนะครับเวลาปล่อยไปเนี่ย กะว่าเดี๋ยวให้เขาแข็งแรงเดี๋ยวนับดู ห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวแปดตัว แม่ตัวนี้ได้ลูกแปดตัวนะครับ เดี๋ยวต้องใส่น้ำ ใส่อาหารให้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนี่อุปกรณ์เราอยู่นี่ เดี๋ยวต้องไปล้างนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ อ่าส่วนอาหารเดี๋ยว เอา เศษขนมมาให้แล้วกันเนาะ นะครับ เดี๋ยวมาดูไข่ก่อน นะครับ ส่วนไข่เนี่ย รู้สึกว่าจะไม่ฟักแล้วนะครับเพราะว่ามันมีไข่เสียเนี่ยไข่เบาๆทั้งนั้นเลย แต่ต้องเช็คดูก่อนถ้ายังไงเดี๋ยว ค่อยเอาไปถ้าถ้ามันมีลูกที่แบบ ยังไม่ฟักเนาะ เราก็จะเอาเอาไปให้แม่ไก่ แต่ดูท่าแล้ว ดูเหมือนไม่ฟักแล้วนะครับเนี่ย มีไข่เสีย จากคราวก่อนด้วยยังไม่ได้เอาออกมีไข่เบาๆทั้งนั้นเลยน่าจะแค่นั้นแหละครับ แต่ถ้าถ้าแต่ถ้ามีลูกอยู่ก็จะต้องเอาไปให้ อ่า แม่ไก่ เหมือนเดิมนะครับ แต่พอถ้าว่าห่านเนี่ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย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  เนี่ย สิบกว่าตัว เหลือแม่ <laughs> เหลือลูกอยู่ตัวเดียวอย่างเงี้ยครับ เราเลยไม่มีลูกไก่ นะครับ แต่ถ้าจะเลี้ยงไว้ขายก็พอได้นะ แต่ตอนนี้หาวิธีทำให้มัน ให้ได้ลูกไก่เพิ่มอ่ะ มัน ต้องทำที่อนุบาลที่ให้ดูเมื่อกี้อะครับ ต้องแยกแม่ออก แล้วปล่อยให้โตอยู่ที่นั่นก่อนแล้วค่อยเอาลงเล้านะครับ แบบนั้นน่าจะรอด ถ้าปล่อยไปกับแม่นี่ไม่รอดเลยสักตัวนะครับ แม่ตัวนี้เป็นตัวที่หกหรือตัวที่เจ็ดแล้วก็ไม่รู้นะ จำไม่ได้ ส่วนลูกเป็ดนะครับ ลูกเป็ดก็เลี้ยงในกรง ในกรงดักหนู <laughs> เพราะว่ามันเหลืออยู่สองตัว นะครับ จากเจ็ดตัวมัวแต่มีธุระ ไปอยู่โรงพยาบาลด้วยนะครับ ก็เลย มันไม่ทันนะครับ ตรงนี้เอาออกไปแล้วนะครับ เนี่ย ลูกแต่ละแม่เนี่ยครับไม่ใช่น้อยๆนะครับ เนี่ย เวลาปล่อยไปก็ หายหมด ทีนี้กะว่าถ้าทำข้างหน้าเสร็จก็จะ พอลูกไก่แข็งแรงก็จะปล่อย เอาแม่ออกแล้วก็เอาลูกไปอนุบาลที่นู่นใส่ไฟที่นู้นที่นู้นนะครับ หรือไม่ใส่ไฟก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้จะเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวไปเอาอาหารมาให้ก่อนครับ ส่วนอาหารนะครับ พอมีตังเหลืออยู่นิดหน่อยซื้อเป็นอาหารสำเร็จมาสำหรับลูกไก่ตัวเล็กๆนะครับ เนี่ยซื้อมาแบบนี้ มือแรกที่ลงจากรังมาให้กินแบบนี้ก่อนทั้งแม่ทั้งทั้งลูกไก่ด้วยนะครับ อ่ะไปครับ เดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่ง เนี่ยมะเฟืองหวาน เป็นอาหารได้อย่างดีเลยนะครับ ถ้าปลูกได้หลายต้นนี่ก็ดีนะ ประหยัดอาหารไปในตัว อ่ะ ไปครับ ส่วนอาหารเนี่ยหญ้าสับเราเนี่ย กินจนเหลือนะครับเพราะว่ามีผลไม้ออกมาด้วยนะครับ ก็กินไม่ทันเหมือนกัน ก็อาหารก็เนี่ยให้ว่ากะว่าให้น้อยแล้วก็ยังเหลืออยู่ นะครับ ส่วนไข่เดี๋ยวเย็นนี้ เดี๋ยวมาเช็คอีกทีนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ลงมาจากรังได้เรียบร้อยได้ลูกแปดตัวนะครับ เดี๋ยวกะว่าแข็งแรงก็ เอาไปอนุบาลที่นู่น ที่ทำเมื่อกี้ครับยังไม่เสร็จนะครับ โอ้ยตัวนี้มาอีกแล้ว อ่าไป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 ตัวนี้ชอบไล่ มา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  อ่ะไปก่อนครับ อ่ะไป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  หมาสามตัว โอ้โห อ่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ